สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สุขุสุคนเด้อจ้าเด้อ ภาคบ่ายมาแล้วเบิงเบิงแดดเบิงพี่น้องเอ้ยเปียงปังเลยปัญหานี่ เอ้ยอะ หามาเบิงบอไม้ของหัวหน้าจรอยและทีมงานอีกจ้าหลังจากที่ อ่า เอฟ ซี หลายๆท่านก็สิได้เห็นเนาะจากคลิปเมื่อเช้าเนาะค่ะเนาะ นี่จอมลงทุนเอาน้องแคทเก็บบักตาลนี่ต้นบักตาลสองต้นอยู่นี่เด้อค่ะเด้อนี่ โอ้ยสูงหลายจนสุดมืออีแคทก็เก็บบักตาลบ่ได้กินตาลก็แก่แห้งโพดนี่คือบอไม้ค่ะทุกคนค่ะบอคือสิปนปนนั่นดินเหนียวดินลูกล่างจักหน่อยอยู่เดล่ะพี่น้องเอ้ยนี่ ก็ถือว่าโอเคอะเอาไป ไปเทพ่นหัวหน้าจัดหนักจัดเต็มเลยค่ะทุกคน เปิด เอารุ่นนี้เลยติเท้าเอ้ย พ่อน่ะ โอ้ โอ้ยสงสารสายแบกเด้มื้อนี้ก็ได้ เอา หัวหน้าจรอย อยู่กับเอ็กดัมซิ่งพูน เจ้าเอ็กพูน ขุดเลิกพอสมควรอยู่เด้ล่ะค่ะนี่ แม่นบ่จักสามเมตรหอดบ่ประทันหอดออกว่า เนาะประทันหอดดีดอก สองเมตรครึ่งสามเมตรประมาณนี้อ่ะ หัวหน้าก็มาเบิ่งหน้างานมื้อเช้าแหละจ้ะเพราะว่ามื้อเช้าจะเพิ่งมาทายอยู่แต่ว่าท่านหูว่าเขาสิขุดไปประมาณใดไปแนวใดเนาะแต่อันนี้ก็เห็นเป็นแนวเป็นอันนี้แล้ว คน หัวหน้าจรวย เอ้ย มีลมอยู่ได้พี่น้องเอ้ยแต่ลมพัดความร้อนเข้ามาวือวือเลยปัญหานี่ เอ้ย นั่นนั่นนั่นอ้าวอ้าวไปไป เอ้ยข้าตะเลนละ หลังจากพักเที่ยงเด้อค่ะเด้อนี่เด้อค่ะ อ่าว่าหันกับพักกันกินก๋วยเตี๋ยว มาเลยเสร็จสับเรียบร้อยแล้ว อืม เลยมาพาเบิงมาพามาเบิงบอ ว่าขุดได้หลายปันใดแล้ว โอ้ หลายเที่ยวคือกันเด้นี่พี่น้องเอ้ย ปาด เอาเต็มเต็ม บ่นะหัวหน้าจอยจวกเอาเต็มเต็มเลยปัญหานี่ บ่นะ โอ้ เอามันปานนั่นเลยติเท้า คน ว้าย ไป โอ้ยฮอนฮอนฮอน อ้า เออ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  เอาออกมาแล้วเอา นี่ เหลืองอารามงามแท้หัวหน้าจรดนี่ หัวหน้า มันตกทีมกันหลายเติบเด้หัวหน้าเอ้ย สิใส่ไปให้มันตกดีมันติ โอ้ วัน หลายโพด ไปอยู่ ฮะ เอาไปไปไปเอาดินก่อน เอ้ย
งานเหมาอ่ะ
ใจ อืม
ไปกลับสิบโลได้ไหมนี่
ไม่ถึง
นี่เข้าไหนเข้าสายหนึ่งอ่ะ
เท่าเท่ากันกับไอ้ที่วิ่งจากบ่อสายโทสิบไปหาเทหน้าโรงเรียนสายโทสิบเอ็ดอ่ะ เท่าเท่ากัน ประมาณนั้น ห้าโลเออโหยไม่ถึงดอกห้าโล ไม่ถึง บ่หอดดอก หวานแห้ง หวานบักคักเลย โอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่ นี่ นี่นี่ดินเพิ่น ขุดมาได้หลายเติบเลยดิ
คิวต่อไป พี่เสี่ยวพี่ครับ ก็อาบรอยซอยยี่สิบ
ป๊าด ใส่อามหลายเถอะประธานนี่ มันสิตกเฮียเทียม
ใส่จะข้ามหกสิบจี
โอ้
เอาเอาเหล็กข้ามมาใส่ด้วยเด้อ
ไปก่อนเลยไปก่อนเลย เดี๋ยวไปเพิ่งตามไปไปก่อน ป๊าดจีโทษพุ่นนะไส้แม่ อืม ใส่คักใส่แน่แท้เนาะ ลูกพี่ฉันนี่ เออ
หลังด้วย
อ่าสองตักไปแล้วพี่น้องเอ้ย เต็มเต็มอุ้มอุ้มเลยบัดฮานี่ ปุ่น จวกที่เดียวกะว่าเต็มเลย เปิด ปาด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  นี่ โอ้โห ดึบดึบเลย ปลาเย้ยมาแล้วค่ะปลาเย้ยของเรา นี่ ร็อกคงคอย เออสุดยอดเดี๋ยวเราจะขึ้นไปกับ ปลาเย้ยของเรานี่แหละ เพราะว่าอะไร เพราะว่า คันสุดท้ายเดี๋ยวไม่มีใครไปก็ไม่มีใครไปส่งเราต้องไปกับปลาเย้ย
ถ่ายได้ใช่ไหมนี่
ถ่ายได้ค่ะ มีมีโฉนดค่ะมีโฉนด ค่ะค่ะ เปิดน่ะนะมันก็เฮียเทียบมันน่ะ โอ้โว้โว้ โอ้ยสายแบกของแท้ด้วยค่ะนี่ แบกทุกคัน แบกทุกคันจริงๆอ่ะ โอ้
เหมือนมันจะนาก้าเลย
อีพออีแม่เอ้ย อ้าวมาดู มาดูว่าป่าเย้ยจะใส่กี่ตักนะ โอ้ หนึ่งตักผ่านไป อ่าสองตักผ่านไป ปาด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  สามตัก ผ่านไป เนี่ยสามแล้วไปเย้ยสามแล้วเอา สามแล้ว เอา สี่ สี่แบบเต็มเต็มอุ้มอุ้ม อู้ ว่าน่ะ สี่แล้ว เอา อีกจักหนึ่ง เต็มเต็ม ห้า ห้าแล้ว ห้าแล้วนะ ห้าของปุงกีอีเคสแล้วนะ ปัจจิโต ยังไม่พออีกเหรอ โอ้ยโอ้โอ้โอ้ หกหกแล้ว หกแล้วหกแล้ว พอ พอแล้ว โอ้ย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  โอ้โห ยังมีราดหน้าอีกเหรอ ยังจะราดหน้าอีกเหรอ ปาด ป่าเย้ยของฉัน ไปได้ไหมนี่ ไปหนูไปด้วย ขอไปด้วยขอไปด้วย โอ้ย ไปไปเดี๋ยวหนูไปด้วย เดี๋ยว คนแก่คนแก่คนแก่
แถมเนาะ
คนแก่บอกว่าให้ซื้อก้อยเก็บมะม่วงมาฝากอ้าว
ว้า มันกินไม่ได้ผมไม่แถว
ว้าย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 โอเค ของฝากจากป่าเย้ยขอขอบพระคุณมากนะคะมะม่วง โอ้โห นี่แหละหิวอะไร
เสียเปรียบเนี่ย
หิวอะไรสั่งไปเย้ยนี่
ผมมีแขว
โอ้เสียเปรียบบ่มีแค่วบ่เป็นอย่างบ่เป็นอย่างเอามีดซับเอาก็ได้เด้ล่ะ
เปรียบ โอ้ย
ซับซับยอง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 ้
เก่าแล วเก่าแล้วต้องปั่นด้วย
อ๋ออ๋อต้องตำน้ำติ
ต้องปั่น
อ๋อปั้นเอา
ม่วงปั่นกับมีบ่
อ๋อปั้นเอา
มีเหรอ
ป้าด จิโทจิโท นี่ ทางออกของเฮา
ไอ้ตรงนู้นน่ะมันมียุบ
นั่นน่ะไอ้ตรงนั้นน่ะ
เออ ก็ยังมีม่วงอยู่เนาะ ยัง สงกรานต์แล้วก็ยัง
โอ้ยเบิ่งทางเด้อพี่น้องเด้อ นี่น่ะอ่อนซ่อนแต่เพิ่นเฮ็ดอันนี้แม่นี่แม่นี่แม่
คนใบเลย
เออ
ตาใบตาใบ
ชื่อตาใบ
อืมแกขยันมา
โอ้
ก
พูดน่ะโอ้
สั่งดินห้าเที่ยวนะ
ตีเทใส่
เป็นมองนั่นแหละ
เทมึงเนี่ย
เอาหัวปัดนั่นแหละ
โอ้ยเทเป็นฟรีโหลด
โอ้ยพี่จะไหนเนาะ
ฮะบ่เฮาก็บ่ต้องเทหลายตอนน่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้
อ๋อตรงนี้นะโอ้นี่ค่ะทุกคนค่ะอึบโอ้นี่
ไปไม่ไหวครับ
โอ้โอ้โอ้
โอ้โหครับ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยโอ้ ว้าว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 โอ้โห
ยังม่วงเลยน้ำแห้งเลย
รอบแรก
น้ำก็บ่มีแล้ว
บอกว่าตอนเนี่ยที่พี่ตุงมาแลนมันอาจสิยังมันกระหน่วมน้ำด้วยหรือเปล่าป่ะ
โอ้ตกตอนนั้นมันบ่ตกภาคเลยล่ะ
แม่นบ่
เฮ้ยแต่เราดูอ่ะแห้งขนาดนี้ยัง
โอ้ โอ้ อุ้ย
ยังบึบบึบบึบ
อุ้ยอุ้ย โอ้โอ้โอ้
ไอ้ตกข้องเลยบ่เนี่ย
โอ้ โอ้ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ตัวน้อย นี่หลานชายป่าเย้ยนะคะ
โอ้ยดูแต่รถดำเนี่ยนะ
นี่สองคนนี่สองคนไอ้ยา เขินเขินอะไปแล้วม้วนหน้าม้วนตาไปแล้วอะ
อ่า
เออ
ดูแต่รถดำเนี่ยแหละ
อะ ดูแต่รถดำเลยป่าเย้ยบอกว่าหลานชอบรถดำมาก
ดูทุกคนแค่
อ่ะดูทุกคนด้วยค่ะขอบคุณ
คนราช
เอ๊ะ
โอ้
อี
จัดงานอยู่ตรงไหนรู้หมดเลย
อ๋อเหรออุ้ย
กลัวเขาอะไร
เก่งเนี่ยเอ้ย อ่ะ
รู้จักไอ้บริษัทเรืองแสงด้วยนะ
ไป <laughs>
โอ้ย บริษัทเรื่องแสง
บริษัทเรืองแสงเก่งนะเนี่ย อ่ะโอเคค่ะเจ๊พึ่งขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าส่วนคลิปนี้ bye bye สวัสดีค่ะ